9 สิงหาคม 2565 มีดาว 2 ดวงย้ายพร้อมกันนะคะ ได้แก่ดาวอังคารนะย้ายจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภในเวลา 4:32 น.แล้วก็ดาวพระเกตุนะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมังกรเวลา 4:46 น.จะส่งผลอย่างไรกับคุณนี่คือการแรนดอมนะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะฮะมาดูกันค่ะว่าช่วงเวลานี้จะส่งผลอย่างไรกับคุณกันบ้างหลังจากที่ดาวย้าย2ดวงพร้อมกันใบแรกมาโอ้โห ต้องบอกเลยสำหรับใครที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมคิดดีพูดดีทำดีจะส่งผลดีต่อชีวิตของคุณอย่างมากนะมันจะทำให้คุณมีความกล้าหาญมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองป้องกันนะจะหยิบจะจับจะทำอะไรมันจะมีโอกาสที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งที่มองไม่เห็นจะผลักดันช่วยเหลือเกื้อกูลทำให้คุณประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณไม่อยู่ในศีลในธรรมต้องบอกเลยมันส่งผลเช่นเดียวกันมันจะทำให้คุณกระอักกระอ่วนใจอารมณ์แปรปรวนหรือว่ามีความหงุดหงิดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าคิดดีพูดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตคุณจะโลดแล่นนะ อีกใบนึงเอามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่ดาวย้าย2ดวงพร้อมกันและชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไรใบที่2มาค่ะโอ้โห ต้องบอกเลยเนี่ยของจริงจริงๆนะมันเหมือนกับว่ายิ่งคุณคิดดีพูดดีทำดีอยู่ในศีลในธรรมนะพลังของคุณมันจะมาอย่างล้นเหลือใครที่ทำการงานนะหวังตำแหน่งหวังเลื่อนขั้นมีโอกาสได้นะแล้วก็ใครที่ทำธุรกิจมีโอกาสเหลือเกินว่ายอดขายยอดอะไรของคุณเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเนี่ยมันจะพุ่งทะยาน นะใครที่ทำงานราชการมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งส่วนใครที่คาดหวังอยากจะทำราชการต้องบอกมีเกณฑ์มากๆมีเกณฑ์สูงมากว่าคุณจะสอบติดสอบได้ รายชื่อถ้าใครติดชื่อไว้อยู่แล้วมีโอกาสว่าเขาจะเรียกถึงนะ ส่วนในเรื่องของการเงินต้องบอกเลยช่วงเวลานี้ยิ่งคิดดีพูดดีทำดีทำในสิ่งดีๆมาตลอดมีโอกาสเหลือเกินว่าชีวิตจะพุ่งทะยานขึ้นสู่จุดที่ดีมากๆมันเหมือนกับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือบุญกุศลที่คุณสร้างมามันจะส่งผลหนุนนำให้ชีวิตของคุณปังชีวิตของคุณดีชีวิตของคุณเลิศนะชีวิตของคุณจะสุขสบายแล้วทะยานขึ้นสู่ที่สูงสดใสเหลือเกิน ชีวิตพลิกฟื้นขึ้นมาแบบดีมากๆดีเวอร์นะ ส่วนในเรื่องของความรักนะต้องบอกเลยถ้าคุณคิดดีพูดดีทำดีมาโดยตลอดต้องบอกเลยอะไรที่เคยติดติดขัดมาก่อนอะไรที่ไม่ดีมันจะ จบสิ้นมันจะดีขึ้นอะไรที่เคยไม่กล้าบางคนแอบชอบบางคนแล้วไม่กล้าบอกไม่กล้าเปิดเผยความในใจมันเหมือนกับว่าความกล้าหาญจะเกิดขึ้นคุณจะกล้าแล้วความรักของคุณจะสมหวัง นะ